ขวัญชัยสุริยากลับมาที่บาร์ที่ติดผนังอีกซีกหนึ่งของห้องโถงใหญ่เรียกมาตินี่มาดื่มถ้วยหนึ่งแล้วใคร่ครวญถึงถ้อยคำประโยคสุดท้ายของโลตัสเมื่อเขาบอกหล่อนไปว่าเขาอยากย้ายที่พักจากเมโทรโปลมาอยู่ที่ อี แอน โอ หล่อนกล่าวว่าน่ากลัวเหลือเกินแล้วเขาก็ไม่ได้ยินเสียงของหล่อนอีก เหตุใดหล่อนจึงกล่าวออกมาเช่นนั้น โฮเทล อี แอน โอ ใหญ่กว่าเมโทรโปลเป็นไหนๆและเหตุผลที่เขาจะเปลี่ยนที่พักก็เนื่องมาแต่ว่ารู้สึกไม่เป็นประโยชน์อะไรที่จะซ่อนเร้นต่อไป ภูตมหาอุบาทได้ล่วงรู้การมาสู่ดินแดนนี้ของเขาเสียแล้วถ้าแม้นว่าภูตเหลืองจะเกลื่อนกลาดไปทั่ว อี เอ็น โอ มันก็ย่อมเกลื่อนไปทั่วเมโทรโปลได้เช่นเดียวกันนอกเหนือจากนั้นไฉนมันจะไม่เกลื่อนไปด้วยหูตาเจ้าหน้าที่ตำรวจปีนังที่ขณะนี้กวดขันยิ่งขึ้นเพื่อไม่เพียงแต่จะให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนแต่ยังต้องรักษาเกียรติภูมิตำรวจไว้ด้วย อะไรเป็นเหตุให้หล่อนต้องปล่อยถ้อยคำเช่นนั้นออกมาเขาหวนคำนึงอีกวาระหนึ่งถ้าแม้ว่ามันน่ากลัวสำหรับเขาโลตัสผู้ห่วงชีวิตของเขามากกว่าตนเองย่อมต้องอธิบายอย่างแจ่มชัด ชั่วครู่เดียวก่อนมาตินี่แก้วนั้นจะหมดไปสมองอันสับสนเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆร้ายและพายุก็สงบคลี่คลาย แสงสว่างแห่งปัญญาให้คำตอบแก่เขาว่าเพราะแม่มดแห่งไฮฟองได้มาสาธยายมนต์ของนางอยู่ณที่นี้เอง ขณะนั้นมีชายอังกฤษวัยกลางคนคนหนึ่งย่างเท้าเข้ามาพอเห็นขวัญชัยเขาก็ยกมือขึ้นลูบหนวดอันหนาและดกแบบอังกฤษของเขายังพอใจแล้วรี่เข้ามาพร้อมกันนั้นขวัญชัยก็จำได้ว่าเขาคือนายตำรวจอังกฤษที่ได้พบกันเมื่อตอนบ่ายนี้เอง ท่านทราบเรื่องราวรอบๆเกาะเล็กนี้แล้วหรือยังเขาตั้งปัญหาถามด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสขวัญชัยเลิกคิ้วอย่างฉงนเกี่ยวกับเรื่องนั้นเหรอครับ เขาพยักหน้าพร้อมตบที่บาร์เบาๆพลางสั่งวิสกี้โซดาแล้วอธิบายต่อด้วยน้ำเสียงอันเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น แม้แต่เรือดำน้ำของภูตเหลืองก็รอดพ้นเราไปไม่ได้มดตัวเดียวถ้าแม้มันเป็นมดของภูตเหลืองมันจะคลานไปไหนไม่ได้อีกเหมือนกันขวัญชัยเอียงหน้าเข้าใกล้แล้วกระซิบเบาๆทางการมีความสนใจแม่มดแห่งไฮฟองเพียงไหนไม่ทราบเท่ากับคุณเขาตอบเร็วตาแจ่มใส ดวงตาของเราหลายคู่ติดตามไปและคนชั้นดีของเราอย่างน้อยคนหนึ่งเป็นเงาตามตัวหล่อนไปแล้วจนกว่าเราจะแน่ใจว่าเราจะได้อะไรจากหล่อนตามที่เราคาดหมายไว้หล่อนเป็นคนฉลาด เขาพูดค้างไว้อีกฝ่ายหนึ่งก็ชิงพูดอย่างคนจัดเจนกว่าเข้าใจงานประเภทนี้ดีกว่างานอย่างนี้ถ้าผู้หญิงสวยและฉลาดทำเงินทองมีพอใช้อย่างสมบูรณ์ความสวยความฉลาดมักทำให้เรางมคงอยู่ได้นานเหมือนกันแต่นั่นแหละผมจะไม่ยอมปล่อยให้หล่อนหลุดมือไปได้ถ้าได้อะไรจากคนคนนั้นท่านจะได้อะไรอีกมากกระทั่งกลายเป็นเรื่องอัศจรรย์ไปเลยทีเดียวถ้าหากหล่อนไม่ตายเสียก่อน แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวของอังโตแนทให้นายตำรวจชาวอังกฤษฟังอีกฝ่ายหนึ่งแม้แสดงความสนใจแต่บางคราวก็ทำให้ผู้เล่ารู้สึกว่าผู้ฟังฟังอย่างนิยายเก่าๆที่เขาเคยได้ยินมาแล้วซ้ำๆซากๆกระทั่งขวัญชัยได้ย้ำประโยคถ้อยคำว่า ไม่มีการปิดปากใดที่ดีเลิศกว่าฆ่าให้ตายและไม่มีการตอบแทนความใจอ่อนของเหล่าร้ายที่นำเรื่องไปเล่าให้ตำรวจฟังด้วยวิธีสังหารแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเก่าแต่มันก็เป็นเรื่องไม่ล้าสมัยและยังต้องมีต่อไปอีกด้วย อีกฝ่ายหนึ่งจึงยอมรับ ผมเห็นจริงข้อนี้ เขาถอนใจเฮือกแล้วกรอกวิสกี้ครึ่งแก้วหมดปากพลางเช็ดหนวดอันดกของเขาพยักหน้าให้บ่อยเพิ่มเติมมาอีกสองแก้วมาตินี่ของขวัญชัยและวิสกี้โซดาของเขา เรายุ่งยากอยู่กับพวกโจรจีนที่เป็นงานใหญ่แม้ต้องใช้สายสืบกันบ้างแต่งานมันหนักอยู่ที่การปราบปรามใช้กำลังคนกำลังอาวุธลำบากตรากตรำกันไปบุกป่าฝ่าดงสู้กับสัตว์ร้ายโรคภัยไข้เจ็บกันไปแต่สำหรับภูตเหลืองหากมันเป็นไปอย่างรายงานข่าวที่ผมได้รับมาผมรู้สึกว่าฐานะของเราเหมือนกำลังถูกลมด้วยไฟกองใหญ่ ภูตเหลืองไม่เลือกวิธีการอย่างนั้นขวัญชัยคลึงแก้วเล่นเปลืองคนเปลืองอาวุธเปลืองเสบียงยูกยาเขาลงมือฆ่าคน สามสี่ คนลงมือก่อวินาศกรรม สี่ห้า แห่งจากนั้นก็กวาดเงินเข้ากระเป๋าจำนวนมหาศาลมันเอาไปทำไมชาวอังกฤษถามขวัญชัยยักไหล่ใครจะรู้นอกจากตัวมันนั่นแหละจะเป็นผู้ตอบได้มีคนกล่าวกันว่านักค้นคว้านักวิทยาศาสตร์คนพวกนี้ไม่มีอะไรให้เขาหยุดนิ่งอยู่ได้จริงไหมถูกต้องนักฆ่าคนก็อาจเป็นเช่นนั้น ขอบใจมากผมเข้าใจดีแต่เรายังปลักปำเอาเป็นว่าเจ้ามนุษย์ที่นั่งบงการหรือตัวมหาภูตเหลืองเป็นนักฆ่าคนยังไม่ถนัดนักมันอาจทำงานให้องค์การใหญ่องค์การใดองค์การหนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่งก็เป็นได้เป็นเรื่องที่เราต้องค้นคว้ากันต่อไปผมทำงานผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นคือไปตั้งต้นเล่นงานกับชั้นลูกจ๊อกมันเข้าถ้าจะฆ่ากันก็ฆ่าไม่หมดเห็นต้องหวนกลับมาเล่นงานแผนปราบจารกรรมดีกว่า เป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่อังกฤษผู้นั้นหันมามองนายตำรวจไทยด้วยสายตาแสดงความนิยมอย่างจริงใจ ผมได้ทราบเขากล่าวเสียงหนักและเน้น ว่างานของท่านเป็นงานที่ยากยิ่งจะหาตัวจับเป็นงานต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นเร้าใจเสียจริงๆและได้ผลด้วยท่านไม่เคยเสียท่ามันเลยหลายครั้งผมพลาดหลายครั้งผมทันและก็หลายครั้งอีกเหมือนกันที่งานผมสายเกินไปแม้ได้ผลบ้างแต่ผมว่ามันก็ส่วนน้อยช่างถ่อมตัวเสียจริงๆเพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้นพวกเราคิดว่านั่นคือความสำเร็จใหญ่แต่มันเพียงแต่ทำให้อันธพาลเร่ร่อนชั้นกุ้ยทั้งหลายต้องยับยั้งไม่กล้าตะกลุ่มตะกรามเข้าพวกพ้องกับภูตเหลืองเท่านั้นเอง สหายเจ้าหน้าที่ชาวอังกฤษใช้สายตาของเขาขยิบสองสามครั้งชาวมาลายูหนุ่มคนหนึ่งร่างกายดำมือทรงกางเกงสีเทาเสื้อเชิ้ตขาวไทผูกคอเป็นจุดเด่นที่มองเห็นได้ชัดเพราะมันเป็นสีน้ำเงินและเหลืองสลับกันเป็นลายใหญ่ๆราวกับว่าโลกนี้มีไทชนิดนั้นเพียงอันเดียว เขาปรีมาหาเพื่อนร่วมดื่มของขวัญชัยแล้วภาษามาลายูบ้างอังกฤษบ้างก็พรั่งพรูออกจากปากเขาพอจบเขาก็พลาออกไปขวัญชัยไม่ทันสังเกตว่าเขาหายไปทางไหน เขาเป็นคนดีที่สุดคนหนึ่งที่เรามีอยู่ไม่กี่คนนายตำรวจชาวอังกฤษพูด แม่มดแห่งไฮฟองขณะนี้อยู่ในห้องอาหารกับเพื่อนชายคนหนึ่งของหล่อนเป็นนักหนังสือพิมพ์ชาวจีนมาจากฮ่องกง ทั้งสองโดยการชักชวนของแกรี่จอห์นสันนายตำรวจแห่งปีนังและขวัญชัยสุริยาแห่งไทยได้เข้าไปในห้องอาหาร จอห์นสันเป็นคนคลึกคลื้นหลังดื่มเข้าไปสักสามสี่แก้วเขาก็เป็นคนกว้างขวางมีคนรู้จักมาก แม่มดแห่งไฮฟองนั่งอยู่มุมสุดหันหลังเข้ามุมหันหน้าออกสู่ทิวทัศน์ที่จะมองคนทุกคนรอบห้องอาหารนั้นได้โดยกว้างขวางขณะนั้นเสียงคลื่นสาดขึ้นหาดดังเบาๆลมพัดจนดอกไม้ในแจกันไม่หยุดอยู่นิ่งได้ ทั้งสองเรียกเครื่องดื่มก่อนอาหารอีกคนละถ้วยแล้วมิสเตอร์จอห์นสันก็กล่าวอย่างเอาการเอางานแต่ด้วยสีหน้าอันแดงและยิ้มแย้มพอที่จะอำพรางให้คนที่ห่างออกไปไม่มีทางเข้าใจได้ว่าทั้งสองสนทนากันด้วยเรื่องคอขาดบาดตาย ถ้านางแม่มดตัวนั้นเป็นภูตเหลืองจริงก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่มันจะเห็นเรามานั่งกินอาหารด้วยกันเว้นเสียแต่ว่ามันยังไม่รู้จักว่าผมเป็นใครเท่านั้นแต่ถึงมันรู้ผมก็ไม่แคร์เพราะมันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันก็ต้องรู้ข้อนี้คุณไม่ถือเป็นเรื่องสลักสำคัญไม่ใช่หรือคุณขวัญชัยแน่นอนเพราะหล่อนย่อมรู้ดีว่าเดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่ไหน ห้ามิตรผมหมายถึงคนของผมเมื่อครู่นี้มิสเตอร์จอห์นสันอธิบาย แม้จะมีความเข้าใจอย่างรวดเร็วสักหน่อยตามวิสัยของคนอย่างนี้ก็พอเข้าใจได้สหายของแม่มดไฮฟองคนนั้นขณะนี้พักอยู่ที่เซี่ยงไฮ้โฮเทลนิวโคสต์โรดเขามาจากสิงคโปร์ไม่ใช่ฮ่องกงผมหมายถึงจุดหมายที่เขาจากมาผู้ที่ร่วมทางกับเขาเป็นพ่อค้านาฬิกามีร้านใหญ่อยู่ที่ฮ่องกงขณะนี้ยังไม่มีใครทราบว่าเขาหายหัวไปไหนส่วนนายคนนี้เป็นผู้แทนหนังสือพิมพ์เป็นนักเขียนบทความและใครจะไปรู้ว่ามันจะเขียนอะไรต้องมีอะไรอีกมันชื่อวันลุงยังไม่มีใครรู้อีกเหมือนกันว่ามันรู้จักกันได้อย่างไรเว้นเสียแต่ว่าจะเดาเอาตามเหตุผลที่พึงเป็นไปได้ว่ามันต้องรู้จักกันมาก่อน และการพบกันในที่เปิดเผยเช่นนี้ก็หมายความว่ามันเชื่อมั่นว่าไม่มีใครทำอะไรมันได้ข้อนั้นไม่ต้องสงสัยทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของท่านก่อนอื่นเรามาดื่มกันเสียก่อนเลิกเอาใจใส่กับคนเหล่านั้นจนกว่าท่านจะได้โอกาสอันเหมาะสุดที่จะมองหน้าไอ้เสือนั่นแล้วจำไปจนวันตายตามวิสัยของนายตำรวจชั้นดี <laughs> เขาหัวเราะเสียงดังกว่าธรรมดาเล็กน้อยแล้วชวนขวัญชัยดื่ม ผมจะไม่ถามถึงกำหนดการกลับของท่านซึ่งไม่ใช่เรื่องของผมแต่ขอบอกให้เป็นที่เบาใจได้ว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดคนของเราจะให้ความระมัดระวังอย่างรอบคอบเพื่อรักษาความปลอดภัยของท่าน ขอบใจผมเองไม่อยากให้มันเป็นภาระของท่านช่างมันเถอะ การพบกับแกรี่จอห์นสันแม้จะได้ประโยชน์อยู่ค่อนข้างมากแต่เขาก็ได้รับความหนักใจและรำคาญใจมาไม่น้อยเหมือนกัน ขวัญชัยสุริยาไม่มีทางอื่นใดที่จะเลือกหลังจากคิดค้นจนสมองแทบระเบิดว่าจะทำอย่างไรจึงจะรู้ได้ว่าโลตัสโทรศัพท์มาจากที่ใดในคราวนัดที่จะติดต่อกันต่อไป เมื่ออับจนต่อการที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยลำพังตนเองแล้วจึงจำต้องขยายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายอังกฤษทราบแม้ว่าจะไม่ละเอียดยิบกระทั่งให้ทราบว่าผู้จะติดต่อทางโทรศัพท์คือนางในดวงใจของเขาแต่ก็ทำให้มิสเตอร์จอห์นสันรู้ได้ว่าผู้จะโทรศัพท์มาติดต่อเขานั้นเป็นบุคคลสำคัญหรือเป็นกุญแจดอกหนึ่งที่จะเปิดทวารไปสู่ความสำเร็จในการทำลายล้างภูตเหลืองมหาวายร้าย หากว่าเป็นกรุงเทพเขาจะได้รับความร่วมมือจากองค์การโทรศัพท์ที่จะแจ้งเลขหมายของผู้เรียกมายังเลขหมายผู้รับอย่างรวดเร็วและพร้อมกันนั้นรถของกองปราบหรือหน่วยเจ้าหน้าที่หน่วยใดหน่วยหนึ่งที่อยู่ใกล้สถานที่แห่งนั้นก็จะออกปฏิบัติงานได้ฉับพลันทันที มิสเตอร์จอห์นสันรับปากแก่เขาอย่างมั่นคงว่าเขาจะจัดการทำนองนั้นโดยไม่ชักช้าได้มีการตกลงกันว่าทันทีที่ทางการโทรศัพท์ของปีนังค้นได้ว่าโทรศัพท์ที่เรียกขวัญชัยสุริยาไม่ว่าจะเรียกณที่ใดที่หนึ่งในเวลาที่กำหนดไว้จะติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเตรียมการไว้พรักพร้อมแล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยมิสเตอร์จอห์นสันให้สัญญานอกจากล้อมไว้ไม่ให้แม้แต่หนูตัวเดียวหลุดออกมาได้จนกว่าท่านจะไปถึงที่นั่นเพื่อดำเนินการร่วมมือกันต่อไปมันอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาและสำคัญที่สุดเราไม่รู้หูตาภูตเหลืองมีมากมายก่ายกองเพียงไรฉะนั้นผมต้องอยู่คนเดียวภายในสถานที่ที่ได้นัดหมายกันไว้และเราจะอยู่ใกล้ท่านท่านจะติดต่อกับเราได้ทางโทรศัพท์แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงท่านจะแจ้งกับเราได้ทันทีว่าเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใดเพื่อเราได้วางโครงการหรือเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมก่อนที่จะจบอาหารค่ำแม่มดสาวแห่งไฮฟองผู้เชิดโฉมผู้ซึ่งเคยอวดโฉมเปล่าเปลือยแก่ขวัญชัยมาทะลุปลุกโปร่งในระยะอันสมควรมาแล้วหลายครั้งก็บินปลอออกจากห้องอาหารพร้อมเจ้าหนุ่มนักหนังสือพิมพ์ฮ่องกง แวบหนึ่งที่ขวัญชัยได้โอกาสมองหน้าเจ้าหนุ่มหวั่นลุงซึ่งมีลักษณะในตัวทำให้จำง่ายคือทรงผมซึ่งหยิบโยงกองไว้ข้างหน้าแบบสมัยนิยมที่กำลังคลั่งดาราภาพยนตร์จอนหูดกดำและยาวตามธรรมเนียมพระเอกหนังจีนซึ่งตัวยาวเฟื้อยผูกไทปมใหญ่สัญลักษณ์ของความเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ามาจากต่างแดนก็คือกล้องถ่ายรูปแบบโรลิเฟก คนทั้งสองแยกกันไปขวัญชัยกลับยังที่พักด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและยุ่งยากสมองบางทีคืนวันนี้เขาอาจหลับได้เหมือนอย่างตายโดยปราศจากความวิตกกังวลถึงอันตรายใดๆหลังจากปล่อยตัวให้กับสมุดบันทึกร่วมชั่วโมงก็ผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายขึ้นเตียงแม้จะเหน็ดเหนื่อยและสมองเต็มไปด้วยความสับสนที่ทรมานประสาทสำหรับคนธรรมดาที่ตกอยู่ในภาวะเช่นนั้นและสำหรับจิตที่ได้ฝึกมาจนเคยชินขวัญชัยกลับสามารถทำให้เรื่องราวนั้นล่องลอยไปได้โดยปราศจากความคิดคำนึง เขาไม่รู้ว่าหลับไปนานเท่าไหร่เมื่อได้ยินเสียงกริ่งดังขึ้นก็นึกรู้ได้ทันทีว่าเป็นเสียงกริ่งโทรศัพท์เขาผงะขึ้นนั่งแล้วเปิดไฟก่อนยกหูโทรศัพท์
ขวัญชัย
เสียงห้าวก้องมาตามสาย
ท่านเพิ่งกลับมาหรือว่านอนแล้ว
ขวัญชัยจำได้ว่าเป็นเสียงของแกรี่จอห์นสันซึ่งร้อนรนพอที่จะเดาได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นชนิดไม่สู้ดีนัก ผมหลับสนิทแต่เขาเหลือบดูนาฬิกาเห็นเวลาอีกห้านาทีจะหนึ่งนาฬิกาของวันใหม่ ถึงจะร่วมสองชั่วโมงได้
คนของเราตายไปคนหนึ่งหามิตรยังไงเรามีคนพบศพเขาที่บาทวิถีแง่ถนนเบอร์มาติดต่อกับถนนปีนังเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมศพเขาไว้ไม่ให้ใครแตะต้องจนกว่านายแพทย์จะไปถึงฮามิดตายด้วยอาวุธประหลาดผมคิดว่าความตายของเขาเป็นส่วนที่ท่านควรจะยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยท่านคงไม่ลืม
แม่มดแห่งไฮฟองขวัญชัยกล่าวท่านคิดหรือไม่แม่มดคนนั้นบังอาจมาแผลงฤทธิ์ที่นี่
นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดกันต่อไปผมจะส่งรถไปรับท่านเดี๋ยวนี้เป็นอย่างไร
ตกลง ขวัญชัยแต่งตัวอย่างรวดเร็วพลางคิดว่าสายลับอย่างฮามิดมีจุดดับอยู่ที่ตัวเขาคือเป้าที่เด่นแปลกตาทำให้จำได้ง่ายแม้จะมีความเฉลียวฉลาดตามคำสรรเสริญของจอห์นสันก็ตามแต่ความฉลาดไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยถ้าเขาทำตัวของเขาอย่างที่ขวัญชัยได้เห็นจากการแต่งเนื้อแต่งตัว รถมารับขวัญชัยไปยังที่เกิดเหตุซึ่งขณะนั้นตำรวจได้กันผู้คนห่างออกไปจากบริเวณศพซึ่งนอนคว่ำหน้าหัวห้อยลงกับพื้นถนนร่างกายอยู่บนบาทวิถีมือทั้งสองกำแน่นที่เนคไทสีประหลาดคงเป็นชนวนให้ตายได้ง่ายๆแลบออกมาสีของมันตัดกับแสงไฟบาดตา เขาเม้มริมฝีปากแน่นเพื่อไม่ให้หลุดปากโพล่งออกมาว่านี่เป็นฝีมือภูตเหลืองอย่างปราศจากข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นจอห์นสันซึ่งอยู่ข้างๆเหลือบตามองขวัญชัยพลางชี้ไปยังวัตถุชนิดหนึ่งซึ่งปักอยู่ด้านหลังผู้ตาย ฮามิดตายด้วยอาวุธอย่างเดียวกับอังโตแนตและอาวุธชนิดเดียวกันนั้นก็ได้สังหารเต็งชวนและสุดท้ายเหยื่อของมันก็คือฮามิดผู้น่าสงสาร รายงานของแพทย์กล่าวว่าเขาตายอย่างรวดเร็วด้วยยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด เราจะได้พูดกันภายหลังขวัญชัยกระซิบผมอยากทราบเหตุการณ์จากปากคำคนแถบนี้สักหน่อย ขณะนั้นตำรวจมาลายูและนายตำรวจชาวอังกฤษกำลังไต่ถามปากคำจากบุคคลที่ใกล้ชิดเขาไปยืนห่างมุมถนนประมาณสิบเก้ายังเห็นและนึกว่าฮามิดอาจรอรถหรือไม่ก็รอใครคนหนึ่งเขาไม่ทราบว่ามีอะไรก่อนหน้าที่เขาบังเอิญเหลือบไปเห็นตอนฮามิดแอนนามือทั้งสองชูขึ้นสุดแขนยืนโงนเงนแล้วล้มฟาดลงหลังจากก้าวไปข้างหน้าได้เพียงสองก้าวเขาทั้งสองคนและจีนเจ้าของร้านขายผลไม้ที่อยู่ติดๆกันบังเอิญเห็นภาพนี้ในเวลาไล่ๆกันก็ถลาออกไปประคองแต่เขาพูดอะไรไม่ได้เสียแล้วหายใจคลอกคลอกไม่กี่ครั้งก็ขาดใจตาเหลือกขึ้นฟ้า เหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จากบุคคลใกล้ชิดเหตุการณ์ที่สุดไม่มีใครสังเกตคนที่ผ่านไปมาไม่มีใครสังเกตใครไม่มีใครรู้ว่าลูกดอกจิ๋วดอกนั้นมาจากไหนทุกคนปฏิเสธ เมื่อศพของฮามิดเคลื่อนไปแล้วขวัญชัยก็ถามสหายชาวอังกฤษว่าแม่มดของท่านเป็นยังไง
ประเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นอย่างน้อยคนยามเราบ่อยเวรตลอดจนเจ้าพนักงานดูแลสถานที่น่าจะบอกเราได้ให้ผมสาบานได้เลยว่าผมกำชับเขาว่าให้เป็นเงาตามตัวแม่มดไฮฟองคนนี้ท่านคิดหรือเปล่าเขาอาจตายด้วยน้ำมือสาวกเจ้ารอนผมอยากจะคิดอย่างนั้นมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้เขาตายผมอยากไปอินโอ
พนักงานประจำสถานที่ได้ทราบทันทีว่าหญิงสาวได้กลับมาเมื่อเที่ยงคืนล่วงไปเพียงเล็กน้อยหล่อนยังให้ทิปคนที่เปิดประตูรถและกล่าวคำราตรีสวัสดิ์กับเขาก่อนขึ้นบันไดไป
หล่อนกลับมาคนเดียวเหรอ
เมื่อเรียกคนยามซึ่งเป็นผู้เปิดประตูรถมาซักถามเพื่อความแน่ใจก็ทราบว่ามีคนมาส่งหล่อนลักษณะเป็นคนคนเดียวกับนักหนังสือพิมพ์ผู้มาจากฮ่องกงคนนั้น คนยามซึ่งเป็นคนกว้างขวางในหมู่รถเช่าให้ความสว่างมากขึ้นเล็กน้อยว่าคนขับแท็กซี่ซึ่งเป็นชาวมาลายูกับเขารู้จักกันดีคนขับรถคงบอกได้ว่าคนทั้งสองได้ว่าจ้างมาจากไหน จอห์นสันสั่งคนของเขาให้กวดขันระมัดระวังความเคลื่อนไหวของนางงูพิษแห่งไฮฟองให้มากขึ้นแล้วออกไปข้างนอกกับขวัญชัยสุริยาเพื่อติดตามแท็กซี่คันนั้น ปีนังภายหลังเที่ยงคืนไปแล้วมีแต่ความมืดสงบสงัดยวดยานพาหนะวิ่งน้อยคันทั้งสองได้รถคันที่ว่านี้ที่ปลายถนนบิชอปหลังจากให้เขารู้ว่าเขาเป็นใครคนขับแท็กซี่ก็เล่าให้ฟังว่าเขารับทั้งคู่มาจากเซี่ยงไฮ้โฮเทลซึ่งไม่ใช่โฮเทลชั้นดีแล้วนำหนุ่มจีนคนนั้นกลับไปที่เก่าได้รับเงินค่าจ้างตามอัตราใหม่ที่ตั้งไว้และตอนขากลับหนุ่มจีนคนนั้นให้เขาส่งที่ถนนนิวโคสตรงร้านขายอาหาร ไม่มีอะไรผิดสังเกตบ้างเลยเหรอจอห์นสันถามยังหมดหวัง ประเดี๋ยวก่อนตวนตอนนี้ผมนึกดูก่อนมีอะไรบางอย่างนิดหน่อยบางทีอาจเป็นประโยชน์กับท่านตอนนั้นดูเหมือนมีรถคันหนึ่งขับตามมาด้วยแต่มันจะขับตามมาหรือว่ามันเป็นรถของพวกท่องเที่ยวก็เหลือวิสัยที่ผมจะทราบได้ครับตวนมันสงสัยตอนที่ผู้โดยสารของผมลงจากรถขณะเขาควักเงินภายหลังที่ผมอ่านใหม่และแจ้งราคาเขาทราบเขาดึงเงินออกจากกระเป๋าผมเห็นเงินเหรียญมาลายูรวมกันเป็นก้อนแต่คงไม่มากนะก่อนที่เขาจะนับให้ผมผมเห็นเขามองไปทางด้านหลังผมเหลียวตามไปเลยรู้ว่ามีรถคันหนึ่งไอ้คันที่ผมบอกเมื่อกี้นี้มันอาจจะตามมาหรือเป็นรถที่วิ่งมาธรรมดาก็ได้ครับแล้วหมอนั่นทำยังไงต่อเขาทำท่าจะยัดเงินลงกระเป๋าแล้วมาพูดกับผมว่าปล่อยเขาลงที่นี่เถอะเขาจะไปหาอะไรดื่มสักหน่อยแล้วจะเดินกลับ hotel เองมันใกล้อากาศเย็นสบายแกรู้จักฮามิดไหม เขาทำงานกับตำรวจผมรู้จักเขาดีครับแกสงสัยว่าฮามิดนั่งอยู่ในรถคันที่ตามมาหรือเปล่า ผมเสียใจเหลือเกินผมไม่ได้สังเกตกระทั่งว่าในรถคันนั้นมีใครบ้างผู้หญิงผู้ชายคนเดียวหรือมากกว่านั้นรถยี่ห้ออะไรเพราะผมไม่ได้สนใจจริงๆครับตวน ทั้งสองยังคงคว้าน้ำเหลวต่อไปจอห์นสันหัวเสียมากขึ้นเขาชวนขวัญชัยไปดื่มที่บ้านพักของเขาซึ่งห่างจากตัวเมืองไปประมาณหกไมล์สกอตโซดาและลมทะเลที่พัดเข้ามาทางด้านหน้าทำให้ความเคร่งเครียดบรรเทาเบาบางลงบ้าง สมมุติว่าฮามิดได้ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดสหายชาวอังกฤษเอ่ยขึ้นเขาเป็นเงาตามความเคลื่อนไหวของคนทั้งสองฮามิดติดตามไปกระทั่งนางแม่มดนั้นกลับไป hotel เขาก็เชื่อภารกิจเขาเสร็จสิ้นคนของเราอีกหลายคนคงรับงานไปอีกทอดหนึ่งหากว่าแม่เจ้าประคุณจะปลอออกมาอีกครั้งแล้วทีนี้หมอก็เป็นคนขยันหมอก็ย้อนตามนักหนังสือพิมพ์นั่นไปตามวิสัยของคนอยากรู้อยากเห็นและขยันแล้วหมอก็ถูกล่อไปพบจุดจบด้วยอุบายอันฉลาด ขวัญชัยปล่อยให้นายตำรวจชาวอังกฤษระบายความคิดเห็นของเขาโดยไม่ท้วงติงอะไรเพราะเห็นว่ามันจะช่วยให้เขาหมดสิ้นความเคร่งเครียดและในขณะที่เขาพูดความคิดเห็นบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อแนวทางการสืบสวนของเขาก็อาจอุบัติขึ้นได้ ท่านเห็นอย่างไรเขาหันมาถามขวัญชัย ระยะเวลาระยะเวลาสำคัญมากเราต้องกำหนดเวลาให้ดีนับตั้งแต่แม่มดกับเจ้าหนุ่มไปถึง อี เอ็น โอ และขากลับมาที่นิวโคสเราย้อนกลับไปยังจุดตายของฮามิดระยะเวลาระหว่างนี้ฆาตกรรมอาจอุบัติขึ้นได้ด้วยน้ำมือของวันลุงหรือพวกพ้องหรือไม่นั่นประการหนึ่งถ้าแม้ว่าฮามิดได้ติดตามเขาไปตามคำสั่งของท่าน จอห์นสันถือแก้วค้างลืมตาโพลงด้วยความทึ่งแล้วก้มหัวรับอย่างตื้อๆตามแบบชาวอังกฤษผู้นับถือความเชื่อมั่นของตน เขาทำตามคำสั่งผมเสมอถ้าอย่างนั้นเขาก็กลับมาตายขอโทษสำหรับสิบนาทีจากนิวโคสต์โรดมาถึงถนนปีนังตอนเบอร์มาโรดนั้นรถยนต์วิ่งอยู่ในระยะนี้ได้ไหมยิ่งกว่านี้ก็ได้ถนนมันว่างและใกล้นิดเดียวถ้ามันไม่พาดันทะลุมาตามถนนนอร์ทแดมแล้วมาวกเอาตอนมุมใกล้ อี เอ็น โอ แล้วก็ถ้าอย่างนั้นเขาก็มีทางตายอยู่แล้วสมมุติเอาว่านี่เป็นเรื่องสมมุตินะมิสเตอร์จอห์นสันไอ้เรื่องสมมุติของนายตำรวจหัวสมองเป็นกรดนี่แหละมันดีนักละเพราะมันมาจากความชัดเจนมาจากเหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้แม้มันอาจเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เสียหายอะไร สมมุติสมมุติว่ามันรู้ว่าฮามิดเป็นเงาตามตัวของมันคนทั้งสองวางแผนการสังหารเพื่อไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปพัวพันวันลุงจึงพาผู้หญิงมาส่งเสียก่อนภายหลังที่ได้วางแผนเรียบร้อยแล้วว่าจะจัดการกับฮามิดของท่านอย่างไรดีและที่ไหน ฮามิดจะเป็นคนเก่งกาจอย่างไรก็ตามแต่เครื่องแต่งกายเขาไม่เหมาะที่จะสวมใส่ขณะทำหน้าที่อย่างนั้นไอ้เนคไทประหลาดของเขานั่นแหละที่จะเป็นเป้าหมายดีนักแลวันลุงให้รถไปรับส่งที่นิวโคสต์โรดตรงนั้นมีรถแท็กซี่จอดอยู่หลายคันตามวิสัยของคนจัดเจนอย่างนี้เขาก็ต้องเปลี่ยนรถและแลกเปลี่ยนรถเอาในหมู่ที่มีคนคับคั่งยากแก่การสังเกตหรือเป็นเป้าสายตาใครแล้วเขาก็จับรถคันใดคันหนึ่งวิ่งมายังจุดใดจุดหนึ่งที่ใกล้จุดตายของฮามิดต่อจากนั้นเขาก็ชำระเงินค่ารถแล้วล่อให้ฮามิดติดตามไปตอนที่ฮามิดแวะไปที่ร้านเพื่อซื้อหมวกและคุยเรื่องการแข่งม้าโดยที่ท่านเองก็ได้บอกผมว่าเขาไม่สนใจมันมาก่อนซ้ำยังไม่ชอบมันด้วยเห็นได้ชัดว่าเขามีความสนใจยังจุดใดจุดหนึ่งแล้วว่ามันเป็นเพียงการฆ่าเวลาและพูดคุยเรื่อยเปื่อยไปยังไม่มีความหมายเท่านั้นเองตอนนี้เองเหยื่อของฮามิดอาจอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่ฮามิดมองเห็นและรอทีเพื่อสะกดรอยต่อไปเพราะถ้าเหยื่อคือวันลุงแล้วฮามิดยอมจะตามกันถึงไหนเพราะเขาคิดว่าเขามีความสงสัยเป็นทวีคูณที่เห็นเจ้าหมอนั่นย้อนกลับเข้าไปในเมืองอีกทั้งที่มันเป็นเวลาภายหลังเที่ยงคืนแล้วจริงสิพวกสายสืบมักใช้ร้านขายบุหรี่หมากและอื่นๆเป็นที่แวะพักชั่วคราวเพื่อรอดูความเคลื่อนไหวของบุคคลที่ตนกำลังติดตามหาตัวบังเอิญเจ้าหมอนั่นไปหยุดคุยกับใครหรือแวะทำอะไรแน่ๆเพราะเมื่อเขาออกมายืนเป็นเป้าดีแล้วลูกดอกก็พุ่งเข้าใส่เขาทันทีคงไม่ใช่จากมือวันลุงเปล่าหมอนั่นเป็นแต่เพียงเหยื่อล่อให้ฮามิดไปสวรรค์ของเขาต่างหากมันฆ่าคนอย่างฮามิดได้อะไรเรามีตัวแทนคนที่ตายไปแล้วนับไม่ถ้วน นั่นเป็นเรื่องที่ต้องใคร่ครวญกันต่อไปถ้าหมายถึงว่างานของภูตเหลืองได้เริ่มตั้งต้นอย่างจริงจังในสหพันธรัฐมาลายูแล้วนี่คือการเริ่มต้นขู่ขวัญถ้าหากท่านไม่สามารถปกปิดการตายของฮามิดได้แล้วมันก็จะเป็นข่าวที่หนังสือพิมพ์ไม่ลดละที่จะพยายามติดตามเอาลงและเรื่องที่เขาจะเขียนให้มันตื่นเต้นน้อยกว่าความเป็นอยู่จริงอย่าได้หวัง วงการตำรวจจะเริ่มได้รับคำตำหนิจากประชาชนแต่ยิ่งมากขึ้นเพียงไรความหวาดกลัวของบรรดาพ่อค้าคหบดีเศรษฐีทั้งหลายที่มีต่อภูตเหลืองก็จะทวีเป็นเงาตามตัวแม้แต่คนของตำรวจและเป็นคนชั้นดีก็ยังไม่รอดนับประสาอะไรกับประชาชนคนธรรมดา ดวงตาสีฟ้าของจอห์นสันลุกวาวด้วยความรู้สึกหลายอย่างผสมปนเปไม่ผิดอะไรกับนักรบที่รู้แน่ว่าฐานทัพของตนถูกอีกฝ่ายหนึ่งกำหนดโจมตีโดยตนเป็นฝ่ายรับหนังสือพิมพ์ต้องได้ข่าวจากที่ใดที่หนึ่งเพื่อเป็นแนวให้ส่อหาข่าวต่อไปอานุภาพของอาวุธร้ายจะถูกแพร่ออกไปด้วยการกระจายข่าวของมันเองถ้าโครงการมันได้ตั้งต้นอย่างแน่วแน่ที่จะดำเนินการเป็นล่ำเป็นสัน ขวัญชัยสุริยาได้เล่าเรื่องอาวุธร้ายให้ฟังว่ามันได้สังหารใครมาบ้างแล้วในกรุงเทพยังความตื่นเต้นให้แก่จอห์นสันยังบอกไม่ถูกเหงื่อโชกชุ่มไปทั่วเชิ้ตไม่ใช่ความกลัวหากแต่เป็นความตื่นเต้นและมีแรงผลักดันอย่างร้ายแรงในอันที่จะต่อกรกับภูตมหาอุบาทยังไม่คิดแก่ชีวิตเขากล่าวว่าขวัญชัยสุริยาเป็นบุคคลที่นำประโยชน์อย่างไพศาลมาสู่วงการเจ้าหน้าที่ตำรวจและความสงบสุขของประชาชนทั่วไป ภูตเหลืองใช้คนน้อยใช้สมองมากทุ่มเทแต่ในเวลาเดียวกันคนน้อยก็เป็นเครื่องมือของมันสมองที่อาจสร้างกองทัพขนาดเล็กของมันให้เกิดการจลาจลหรือก่อวินาศกรรมอย่างไพศาลได้ ถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าเราควรลงมือจับกุมมันได้บ้างแล้วหลุยส์มาล่านายแพทย์ทาเคดะและสตรีชาวจีนผู้มีนามว่าโลตัสขอให้เราระมัดระวังให้มากจะต้องได้ตัวมาโดยผิวกายเธอไม่มีริ้วรอยแม้แต่น้อยกุญแจดอกสำคัญที่สุดอยู่ในมือคนคนนั้นและเธอก็พร้อมแล้วที่จะร่วมมือกับเราผมขอให้ท่านคำนึงเรื่องนี้ให้มาก นางแม่มดและไอ้วันลุงเราปล่อยไว้หากท่านเชื่อแน่ว่าคนของท่านจะควบคุมหล่อนและไอ้หมอนั่นอยู่มันเป็นแต่เพียงปลายแถวซึ่งข้าไม่รู้จักหมดล้างไม่รู้จักจบสิ้นขวัญชัยสุริยาเชื่อว่าตนตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วที่ขอร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการจับกุมบุคคลผู้มีนามดังกล่าวการได้ตัวหลุยส์มาล่ามาทำให้ความเคลื่อนไหวของภูตเหลืองชะงักลงจากกลทุกตัวจะหมดพลังของมันไปเองการได้ตัวนายแพทย์ทาเคดะจะทำให้ชีวิตที่เปรียบเสมือนแขวนอยู่บนใยแมงมุมของยวนเต้พินาศแตกดับไปเองและการได้ตัวโลตัสมาจะทำให้หล่อนอยู่ในที่ปลอดภัยกว่าครั้งใดๆที่หล่อนได้เคยอยู่กับเขามาแล้วเพราะบัดนี้ความลับได้ถูกเปิดเผยแล้วว่าแม้จะอยู่เบื้องหลังการอำพรางที่ไขว้เขวต่อความเป็นจริงมาล่าและใครอื่นก็ดีนอกจากยวนเตย่อมรับรู้ถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องของหล่อนได้ถ้าแม้ความบ้าดีเดือดความข้างแค้นที่อาจแปลมนุษย์ให้เป็นอะไรได้สารพัดอย่างจะทำให้คนอย่างมาล่าเอาความลับเรื่องนี้ไปบอกกวางบินยวนว่านางงามประจำใจของยวนเต้แห่งภูตเหลืองนั้นยับเยินด้วยน้ำมือคู่ปรับของภูตเหลืองทั้งคณะขวัญชัยสุริยาก็ต้องเชื่อสันนิษฐานไว้ก่อนว่าความบ้าคลั่งของยวนเต้เมื่อถึงขีดสุดย่อมหมายถึงการพินาศแตกดับของโลตัสของเขา